โอ้ได้หลายได้หลายครับบาท
งกหรือก้อยพี่น้อง
เฮ้ย หอมครับ
บ่ต้องเป่าเลยได้บ่ เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย
เอาป้าล่ะบ่กินดอกเนาะยากเนาะ
บาทละถ้วยครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับ มื้อนี้บ่าวเจ๊กสิพามายกสะดุ้งครับผม เป็นสะดุ้ง ปลาซิวครับผมช่วงนี้ปลาใหญ่ครับบ่ค่อยมีดอก เพราะว่าน้ำหลายครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่เครื่องสูบน้ำเสียงดังวืดๆนี่ครับเครื่องสูบน้ำ ทั้งหมดกับบ่าวจับเราโจปลาซิวกันนะ ทางนี้ก็สะดุ้งบ่าวเจ๊กนี่10 ศอกแต่เป็นสะดุ้งปลาซิวแก้วครับ ให้อันเพิ่นเย็บ สะดุ้งปลาซิวแก้ว7 ศอกใส่กลางแล้วก็ รอบนอกกาเป็น2 เส้น 5ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นว่าสิได้ปลาใหญ่หรือปลาน้อยเดี๋ยวเอาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ก็จะเป็นปลาซิวอ้าวพี่น้องเห็นมันโดดซออยู่หรอนั่น ทรงคืออยู่ก็เลยพากันมายกครับเบิ่ง น้ำทางขอนแก่นก็ยังบ่ทันลงเด้อครับน้ำก็ยังหลายอยู่ จักสิฮอดเมื่อไหร่ละน้ำพี่น้อง ขึ้นไปอีกล้นเติบละน้ำจังสิลงครับ เดี๋ยวมาลุ้นบาทแรกแหกมานครับพี่น้อง อยู่บาทแรกครับ รับตาครับเพราะมันกัน งบหรือก้อยพี่น้อง เอาเดี๋ยวลุ้นบาทต่อไปครับ พัก แซ่บ มาเรื่องมาสะดุ้งกับคาแล้วพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้กันมายกปลา ซิวไปก้อยครับพี่น้องเดี๋ยวถ้ารุ่นกันว่า สิได้ก้อยวะ นี่ครับน้ำท่วมกันยังว่าท่านเศร้าดอกน้ำท่วมก็ได้ ยกวางเครื่องสูบน้ำครับปลาใหญ่ครับไม่ค่อยเข้าครับก็เลยมายกเอาปลาซิวครับมื้อนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดก้อยเตะ
ครับ
เปิดเมนูหยังก้อยปลาติ
นี่ หอยทั้งก้อยทั้งหมกแหละครับมัน
ปลาซิวเนาะมายกปลาซิวเนาะมื้อนี้เนาะ
เที่ยว เดี๋ยวเห็นน้ำตักกัน
เห็นน้ำตักปลาเตะ
ยกนี่แหละครับ เรื่องมันสิได้บ่ โอ้น้ำไหลแห้งของอย่างน้อยบานมันของไม่บ่ ดูแล้วครับดูแล้วโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ได้หลายได้หลายครับบาทนี่ ไปเบิ้งใกล้ๆครับผม โอ้ได้หลายอยู่บาทได้หมกนึงแล้วครับเนี่ย บาทละถ้วยครับ
ใช่
เอาบาทพี่น้องเบิ่งแล้ว บาทนี้ได้หมกนึงแล้วครับบาทละหมก ปลาซิวงามๆครับผม เอา รุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆครับผม โอ้ยข้าตากับพ้องกันบาด ข้าตาดัง เอาผมดู มาเบิ่งสะดุ้งต่อครับผม
ตื่นหน่อยจังเลย
ว่ากันบ่คือเฮากะ
ตื่นแล้ว
ลำลาพี่น้องเฮาตัว
เดี๋ยวมือก้อยเนาะ
เมีย หาก้อยปลาพ่อละเฮา
ก้อยปลา
เอาเนี่ย บอกพี่บอกน้องนะ
เดี๋ยวมือก้อยกินก้อยน้ำกันครับ
ครับผมเอา
เมื่อเห็นยังเขาวัดนี่ ก้อยเตะ
ก้อยปลาครับก้อยน้ำหมกน้ำนี่
เอาปลามาเบิ่งดูใส่ปลาให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
ถุงที่เอาหมดแดง
ยก3 บาทเนาะ ยกจาก3เทื่อนี่ละ <laughs>
นะไม่ฟังนะ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเทเบิ่งได้จักถ้วยนึงนี่ละขึ้นว่า
เดี๋ยวเมื่อดอก
กินมาเมดดอกหามดแดงเมื่อน้ำข้างทางพร้อมนี่นี่
หมดแดงว่า
เก็บอุปกรณ์เข้าเฮา น้ำซียังไม่ทันลงเลยเนาะน้ำซีเนาะ
โอ้ยเป็นเรียงกันเลย
หลายครับนี่น้ำซีครับเดี๋ยวหาหางมดแดงครับพี่น้อง
หาหมดแดงมาก้อยมันซิ่วมัน
คือก้อยมันอยู่เขาก็ตำเอาตัวเนาะตำได้ประกอบตัวเนาะ
โอ้ยใส่หมดแดงมันอยู่
คืออยากกูแดงกินหอมไปโคก
นี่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 ห้างนึงนี่ ต้นคูณนี่ <laughs> ใกล้ๆเอาจ้อๆนี่ใส่บ่วงอยู่ใส่เด้อนี่
ฮะ
ใส่บ่วงใส่นี่
โอ้ยไปหากล้วยนี่ไหมของกล้วยนี่ไหม
อ๋อเต เอาจ้อๆนี่แหละพี่น้อง วัตถุดิบ
โอ้หลายตัวห้าง
จากธรรมชาติเลย <laughs> มาดิกันแล้วกันแล้วพี่น้อง เอาแล้วมาดิ
โอ้ ตัดก้นมดแดงกันเลย โอ้หลายแล้วเอาหาใช่ไหม
ไปเข้ามานี่
ไปห้องไปนั่งทางโอ้ ตาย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 
ถึงเวลาก้อยแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนก้อยแล้วเนาะ เมื่อนี้ เราจับสิก้อยสุกกินครับพี่น้อง <laughs> หมดกัดเยอะ
โอ้มันตัน
ไปเฮา โอ้ได้จากถ้วยใหญ่หนึ่งคนเดียวพี่น้องว่ามันหน่อยก็บ่น้อยเด้อ
โอ้ยสวยยังไง
นะ คุณน่ะ
สองสวยสามสวยตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งส่งหน่อยสิเด้ เก็บก้อนนี้หน่อยกัน คนสียำ นะครับ
โอ้งามเนาะ
ที่เหลือก็เอาเก็บเอาเห็นเอากัน
คันจังซี่แล้วเนาะ
งาน เห็นบ่เก็บมันสิออกเลย
คันเก็บแล้วก็ที
เรียบร้อย
นี่ลูกโดดกระเทียมใส่
อ๋อ
พริกผง
โอ้ขัวทำใหม่ๆเลยสุดยอดละกัน
ยายเราคั่วไว้หอมๆเลย ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
มัน
ใส่น้ำ
ปลาร้า หนึ่งครับพี่
ใส่น้ำปลาแดก ถ้าผู้ถนัดดิบนี่คักกว่าแล้วนี่เนาะ
แล้วเราสิเฮ็ด ซิวต้องเฮ็ดสีนัวหน่อย เอาละบาน
นัว นัวลึกมันปะ
งาน
ผมมักเนาะ สดครับพี่
โอ้หอมครับ
พี่น้อง กินในบ้านว่าสิกินข้าวปลาล่ะบ่กินดอกเนาะยากเนาะหาใบตองหาหยังก็ยากพี่น้อง เข้ามาเฮ็ดเปิดเมนูอยู่ในบ้านให้พี่น้องได้เบิ่ง คำเข่าตุ้ยมึงเนี่ยเนาะ
โอ้อันนั้นพอกินดีพอกินได้เลย
เฮ้ย
ครับขนาดเลย มันพออีดวนเอาเลยเล่น
สายจวดเลย
ไม่ต้องมกแล้วว่ะ พับครับผม
ครับพับสองข้างครับ พับคือห่อข้าวต้มนี่เนาะ นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
ประมาณการ
ใส่เล็บปิ้ง
ใส่ให้ เสร็จแล้วเมนูหนึง
แล้วเมนูหนึ่ง มาเนี่ยอีกเมนูหนึ่งเนี่ยเฮ็ดดิบสายตรง
ถ้าเบิ่งตอนสุกครับพี่น้อง อันนี้ขั้นแล้วนี่เนาะ
นั่นแล้ว ทำความสะอาดได้แล้ว
เฮ้ยเงี้ยดีเพี้ยนก็หลายได้อผมบอก
ไปครับ
แปลอยู่ตู้เย็นเจ็ด
เอาไปยังเอา
เอาถุง
สองช้อน
สอง ไหวไหมครับ
ว่ามันน้ำสู้
ถ้วย
โอ้ปวดมือ
หลายที่
ไหวไหม
น้ำที่บกหลายแข่งกัน เดี๋ยวไปหน้าผู้ลงสักแข่งกัน
<laughs> ยังขาวออกลาที่เก่าอีก ที่เน่าดีเนาะเขาเนาะ
บก
ไปดีหลายจังหวะ
บกลงแล้วก็สิเฮ็ดหน้าปังเลยล่ะวางหน้าปังเลยบกลงบ่ได้ไถหยังครับ
ก้อยแบบตำเลยมันบ่เนี่ย
เนี่ย
กระตำแหลกๆคือแม่เฮ็ดนี่
ก็หนามันบ่แห้ง
วางเขาลงขึ้นนึงก็จังสิเป่งน้ำออกไปทั้งตัว
พอกลัวจิ๊บปาก
เอ้ย ทำครับมัน
มือเกี่ยวสามตัวมันก็ไปแกง
สูตรนี้ลองเห็ดมึงเด้อพี่น้อง
ใส่หอมครับมัน
ตำใส่มะกอกก้อยแบบตำคือกุ้งนี่เนาะ
เนี่ยคือกุ้งทอด
เป็นตะโยกโป้บ่
มันเกี่ยวด้วย
พี่น้อง แซ่บๆเนาะ
ครับครับครับ
เอา
ฮะน้องกันพี่น้องมาพอแล้ว
เอาหมกปลาซิมให้พี่น้องเขาได้เบิ่งก่อน ผู้เฮ็ด
เว้ย หอมคักแต่บัด
ไปข้าวเดียวก็ได้
ก้อยแบบหมกครับพี่น้อง เนาะ
เอาคนจะบอก ที่ลวกปาก
บ่ต้องเป่าเลยได้บ่ เอาปวดบุกๆในปาก
ครับครับครับ ให้กินน้ำกันพี่น้อง ก็แซ่บเลยว่ะ โอ้
ยังครับพี่น้อง
ใส่ผักอีตูก่อน
บ่แล้วก้อยเนาะ
โอ้ยผักอีตูบ่อันนี้แม่อันนี้
เนาะบ้านนี้ทากินน้ำกันครับพี่น้อง
ตำหูแรงน้ำใจน้ำบ่มี
นี่ละแนวกินเที่ยง ไม่ได้กินข้าวปลาดอก โอ้สมบัติ
ไม่พยดอน
ก้อย
เอาหลายเลย
เป็นไง
ครับ
หลายคน
ผมมีผัก
แซ่บแซ่บ ปลาแล้วก็แซ่บนี่เรากินดิบแล้ว
อย่ามาหลายเด้อพ่อ
กินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง